สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ FC ลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ อยู่กับเราสองคนช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยทุกคนนะ ผมแฝดใหญ่นะทุกคนนะ
สวัสดีครับ ผมน้องต้นไม้นะครับ
ทุกคนครับ วันนี้ผมก็พาน้องต้นไม้กลับมาที่ แคร่ทุกคนเป็นเหมือนกระต๊อบที่น้องกิจเคยสร้างไว้ทุกคนให้สองแม่ลูก แต่ผมจำชื่อไม่ได้ว่าชื่ออะไรนะทุกคนคนที่มาพักอ่ะ ผมพาน้องกลับมาที่นี่ ต้นไม้เคยมาปะ
ไม่เคยครับ
น้องต้นไม้ยังไม่เคยมาที่นี่ทุกคนนะกลับมาเพราะว่าจะมาตามไล่ไอ้โจรป่าทุกคนนะที่ครั้งก่อน ผมมากับเล็กสองคนทุกคนแล้วก็ มันเหมือนแบบมายึดห้างแล้วก็ผมมาเจรจาคุยด้วยดีๆนะแต่มันไม่ฟังพวกผมเลยทุกคนนะไม่ฟังแล้วจ้องจะไล่เราออกจากจุดนั้นอย่างเดียว ผมเลยสงสัยว่าในกระต๊อบตรงนั้นจะมีอะไรสักอย่างที่ผิดกฎหมายหรือเปล่า หรือว่าสิ่งที่ไม่ดีหรือว่า สิ่งที่แบบว่าเป็นพวกสัตว์ป่าสัตว์สงวนหรือเปล่า ผมว่าเป็นงั้นได้ทุกคนนะแล้วก็ อีกอย่างมันมีอาวุธทุกคนนะมันมีปืน ซึ่งครั้งก่อน ที่เรามากับเล็กทุกคนนะ มันเอาปืนยิงสวนกลับมาทุกคนนะเหมือนจะโดนเฉียวเฉียวหูเลยทุกคนแต่ว่าถือว่ายังปลอดภัยยังไม่ถึงกับชีวิตทุกคนนะ เล็กก็เลย ไปรักษาโดยการทายาให้ปกติทุกคนนะไม่เข้าไม่มันห่างจาก จุดอันตรายกันไปทุกคนโอเคต้นไม้วันนี้เราเตรียมของมาพร้อมนะกระติกมีดนะทุกคนแล้วก็เราจะ ไม่ประมาททุกคนในการ เข้าไปใกล้กันไปเราจะไม่เข้าใกล้กันไปทุกคนนะเราจะรักษาระยะห่างแล้วก็พยายาม อยู่ให้ระยะให้แบบปลอดภัยที่สุดทุกคนไปดูว่าเจอมันหรือเปล่าแต่ถ้ายังไงถ้ามันอยู่คนเดียวหรือว่าเจอมันหรือว่าไม่มีใครอยู่เลยเราอาจจะเล่นมันทีเผลอทุกคนนะไปพี่ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมทีนะทุกคนแล้วฝากติดตามเพจ Facebook YouTube พี่แฟด V2 ให้เราทีทุกคนถ้าพร้อมเราเดินทางไปทุกคนไป ไปมา เดินตามมา นี่ก็เริ่มเดินทางทุกคนนะ ต้นไม้จะระวังระวังนะ หนามระวังต้นหนามนะหนามเยอะมาก ต้องระวังนะไม่รู้ว่าพวกโจรพวกนี้มีพวกอาคมหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ เพราะพวกโจรป่าส่วนมากจะมีของขลังกันทุกคนนะ มีของที่เราป้องกันตัวของมันยิงไม่เข้าฟันไม่เข้าอย่างนี้ทุกคนนะ แล้วก็ผม มีพวกโจรป่าที่ผมเคยเจอกับเล็กคนนะที่มันใส่กางเกงขาวอ่ะ มันสามารถพรางกายได้ทุกคน วันนี้ฟ้าโล่งมากเลยพี่ ฟ้าเปิดจัดเลยอะ ต้นไม้ระวังระวังนะ กระเป๋าอะไรพี่หิ้วเปล่า
หิ้วได้ครับ
โอเค ไม่หนักใช่ป่ะ
ครับ
ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า ไม่แน่ใจทุกคนนะ แต่ว่าเราขอแค่ภาวนาก็คือเราต้องปลอดภัยทุกคน จะไม่เสี่ยงอะผมหาทางเข้าอยู่ เข้าไปจุดที่เป็น กระต๊อบ ทางนี้หรือเปล่า ไปพี่ หนามต้นไม้ ไป โอ้ มันเป็นทาง ที่ค่อนข้างจะรกพอสมควรทุกคน มันจะผิดทางต้นไม้ มันจะมาผิดทาง ไม่ค่อยผิดทางทุกคน มาไปได้หรือเปล่า จำทางไม่ค่อยได้ทุกคนนะ ไม่ได้มาบ่อย มามา มาเดินตามมา ไปเปล่าต้นไม้ เราเอาตรงทุกคนนะ เราจับตัวมันได้จริงๆแต่ว่าบางทีเราต้องป้องกันตัวเองทุกคนนะ ต้อง ไม่ให้ตัวเองเสี่ยงเกินไปเพราะว่า บางทีมันก็อาจจะไม่คุ้มกับชีวิตเราก็ได้ทุกคน โอ้โหต้นหนามด้วยว่ะ ต้นไม้ระวังระวังนะได้ยินเสียงอะไรบอกพี่นะ
ครับ
เงียบนะโอเคปะ
โอเคครับ
เดี๋ยวเดินแป๊บนึงค่อยพักกันนะ เริ่มหิวน้ำแล้วทุกคน หาที่ร่มๆพักกันนะ คนนี้ขอ นั่งพักนี้กันก่อนนะทุกคนนะถือว่าตรงนี้ร่มดีแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นจุดที่สามารถบังได้มิดชิดดีทุกคน มานั่งพักก่อนนะต้นไม้ โอเคทุกคน สองคนนั่งพักนี้ก็แป๊บนึงทุกคนนะเพื่อเก็บแรงต่อเพราะว่า ข้างหน้าไม่รู้ว่าเจอมันหรือเปล่าถ้าเจอมันเราอาจต้องใช้แรงเยอะทุกคนนะแล้วก็ไม่รู้ว่า มันจะอยู่กี่คนทุกคนอาจจะมากกว่า2คนหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆทุกคนเราสองคนจะไม่เอาชีวิตไปเสี่ยงนะ เอาเปากินน้ำกัน เราจะไม่เอาตัวเราเข้าไปเสี่ยงเกินไปทุกคนนะไม่เข้าใกล้เกินหรือว่าไม่ทำให้ตัวเองอันตรายมากเกินไป ถ้าเจอเราจะแค่ รบกวนมันแล้วทำให้ไม่ให้มันแบบว่าหงุดหงิดหรือว่าพยายามแบบ เนี่ย หนังกระติกยิงใส่มันอะให้มันออกจากพื้นที่ทุกคนประมาณนั้นแต่ไม่รู้ว่าถ้ามันเอาปืนยิงสวนก็คงต้องหนีนะ เดี๋ยวไม่สู้เพราะอันตรายปืนนี่คือปืนแบบปืนมันไม่เลือกคนนะมันจะเข้าใครเอาใครไม่เลือกคนนะ น้องต้นไม้ก็ ชอบกินพวกน้ำหวานๆทุกคนนะก็น้องเลยชงน้ำเฮลบอยน้ำแดงผสมน้ำเปล่ามาทุกคน แต่ก็มีสอนอยู่ว่าอยากกินพวก น้ำดงน้ำแดงมากกันไปทุกคนเป็นพวกเบาหวาน หนังกระติกนะพร้อมนะเราจะไปหิ้วพี่หิ้วเปาใหญ่โอเคปะคอยยิงมานะ น้องหิ้วหนังกระติกคนนะ โอเคพี่ เดี๋ยวนั่งเขากันแป๊บนึงเดี๋ยวไปกันต่อเพราะว่า ผมสังเกตว่าทุกครั้งที่ผมมาถึงใกล้ถึงเวลาใกล้ถึงไอ้ที่เป็นกระต๊อบคนนะ จะได้กลิ่นควันไฟ ลอยออกมาก่อนเลยทุกคนนะเหมือนมีการก่อไฟเพราะมันมีการก่อไฟต้มน้ำต้มกาแฟกันนะผมไม่แน่ใจใช่หรือเปล่าแต่ผมคิดว่าน่าเป็นอย่างนั้นได้เพราะพวกโจรป่ามันต้องใช้พวกนี้กาแฟในการ เหมือนไง ทำเดินทางป่าแต่ละวันทุกคนนะต้องใช้กำลังเยอะ เงียบมากมีเสียงนกนะ เนี่ยปะต้นไม้ เหนื่อยอ่ะ อากาศมันร้อนไง ก็วันก่อนก็พาน้องไปป่า จะไปที่ห้างทุกคนแต่ว่า น้องเผลอไปเจอใครไม่รู้ทุกคนเป็นคุณลุงคนเดิมที่เคยเจอทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากไหนอยู่ก็โผล่มาแล้วก็บอกว่าเป็นพ่อน้องต้นไม้ผมก็งงเหมือนกันทุกคนนะ อยู่บอกเป็นพ่อน้องผมก็งงเหวอเลย น้องก็เหมือนจะ มีความรู้สึกว่าเหมือนน้องก็เชื่อทุกคนว่าเป็นพ่อน้องทุกคนนะ คิดว่าใช่พ่อต้นไม้ปะ คิดว่าใช่พ่อต้นไม้ปะ หรือว่า โดนสะกดจิตอะไรปะรู้ตัวปะนะ ถ้าพูดถึงเรื่องนี้เพราะถ้าพูดถึงเรื่องนี้น้องจะไม่ค่อยคุยกับผมนะ น้องไม่พร้อมจะตอบทุกคน โอเคพี่ไปจะไปกันต่อไปพร้อมยัง กันต่อเลย ทุกคนเดินทางกันต่อดีกว่าทุกคนรีบไปให้ถึงแล้วก็ไปดูว่าเจอมันหรือเปล่าทุกคนไป วันนี้ผมเดินทางต่อนะทุกคนนะ ไปดูกันว่าจะเจอมันหรือเปล่า ไม่ทำไมเสียงเหมือนเครื่องตัดไม้เลย ได้ยินป่ะตอนนี้ได้ยินป่ะ เสียงเหมือนเครื่องตัดไม้เลยทุกคน เดินมาต้นไม้ พยายามไม่อยู่ห่างกับพี่กันไปนะนี่น่าใกล้ถึงแล้ว
ครับ
ถ้าเจออะไรเรียกพี่นะ ไปทุกคน ผมคิดว่าน่าใกล้ถึงจุดที่ เป็นกระต๊อบแล้วทุกคนนะ เบานะเบานะ พี่เหมือนรู้สึกว่า น่าเป็นทางเนี้ยที่เรามาครั้งก่อนกันเล็กอะ ไปไป เบาเบาเบาน้องเบาอย่าเสียงดังโอเคไหม
โอเค
เดินเบาเดินเบา
โอเค
ไปทำไมตามพี่มา อยู่ไหนวะ ไม่ มาเลยมา น่าจะมาท่าถึงทุกคนนะ มันน่าจะหลับอยู่ทุกคน ผมเจอโจรป่าแล้วทุกคน เฮ้ยทุกคน ทุกคนผมเห็นมันหลับอยู่ทุกคนต้นไม้บอกต้นไม้ต้นไม้มันหลับอยู่ มันหลับอยู่ทุกคนมันหลับอยู่ แต่ผมเจอคนเดียวทุกคนนะเจอคนเดียวนะ ไม่รู้ว่ามีอาวุธหรือเปล่าผมไม่กล้าซุ่มเข้าไปไม่กล้าเสี่ยงเข้าไปนะ ดูพฤติกรรมมันกันทุกคน มันหลับอยู่มันหลับอยู่ ต้นไม้หนังกระติกเก็บหนังกระติกไว้ เก็บหนังกระติกไว้ มีดมามีดมา หลับอยู่หลับอยู่หลับอยู่ ค่อยๆย่องเข้าไปทุกคนนะ ก็จะเอามีดเสียบอะไรทุกคนถ้ามัน ยังไม่ตื่นนะ เฮ้ย
เฮ้ยมึงมาทำอะไรวะ
เฮ้ยตื่นว่ะเฮ้ยทำไมไม่ตื่นทำไมหนังกระติกมา
มึงมาทำอะไร
กูจะมาเอากระต๊อบคืน ต่อมายิงต่อมายิงยิงมัน อีกคนนึงไปไหน ต้นไม้ระวังต้นไม้ระวัง เฮ้ยต้นไม้ระวังต้นไม้ระวัง ต้นไม้ยิงมัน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 ยิงยิงยิง ยิง ยิงมันยิงมัน ยิงมันเลย นั่นแหละยิงไป ไปวะ ทุกคนมันอยู่คนเดียวทุกคนนะเฮ้ยแบบว่า ถ้ามันไม่สู้แบบว่ามันไม่มีอาวุธเลยแน่ทุกคนนะ มันไม่ได้มีอาวุธทุกคน ตัวนั้นไปยัง
ออกไปที่กู
เฮ้ย เฮ้ยทุกคนมันยังไม่ไปยังไม่ไปทุกคน มันไม่ใช่ที่ของมึง มึงมาแย่งคนอื่นเขาไงมึงมาแย่งคนอื่นเขายิงมันยิงมันยิงมันเลย ยิงมันเลย นี่วะ เฮ้ยทุกคนมันยังโยนไม้ใส่นะทุกคนนะ ทุกคน ทุกคนแปลว่ามันอยู่คนเดียวทุกคนนะ พวกมึงอะ มาแย่งกระต๊อบคนอื่นเขานะ เดี๋ยวกูจะเผาทิ้งกระต๊อบเนี้ยไม่ต้องอยู่ละ ของตัวเองก็ไม่ใช่
ไป
เฮ้ย ทำไมมันยังไม่ยอมมันยังไม่ไปเว้ย มันไปยิงโดนมันปะ
โดน
โดนปะ เต็มเลยใช่ปะ ไปไหนวะ คนเป็นพวกโจรป่าคนนะไม่น่ามีอาคมวิชางั้นเลยทุกคนเพราะว่ามันโดนยิงมันก็เจ็บทุกคนนะ แล้วก็อีกอย่างมันไม่กล้า ที่จะ สู้เพราะว่ามันไม่มีอาวุธทุกคนคนดูดิทำไมคนดูนี่มีพวกปืนปะเปิดดูดิ มีอาวุธอะไรไหมเปิดดู กูยึดของของมึงไง
มันไม่มี
โทษแบบว่าไอ้คนหนึ่งไม่อยู่นะคนหนึ่งนะไปออกไปข้างนอกงั้นเดี๋ยวผม นั่งเฝ้าให้ทุกคนนะแล้วก็ เราดิมันกล้าเข้ามาอีกไหม
ไม่มีอะไรเลย
เอาหนังกระติกมาพี่ยิงมันถือกล้องดิ มึงมางั้นจริงมาจนกระจอกมา มา มา มาดิ มึงโดนกระติกไปมึงก็เจ็บเหรอวะ มา ไปแล้วตอนนั้นไปแล้ว โอเคทุกคน เฮ้ยตอนนั้นเอาหินยัดใส่เฮ้ยมันไม้ไว้
ยิงมันดิยิงมันดิ
มึงได้แค่นี้เหรอฮะ มึงได้แค่นี้ใช่ไหม มาเข้ามาให้ยิงเข้ามา มา มา ใจ มา มา มาโดนมัน มา กูจะรอมึงนะมึงรีบมานะ มา ไปข้างล่างไป ทุกคนบอกจะกลับมาแก้แค้น ผมไม่กลัวนะ เพราะว่ามั่นใจว่ามันไม่ใช่คนเดียวทุกคน ผมเอาความสะใจทุกคนคือ ผมตั้งใจที่จะมา ไล่มันออกจากกระต๊อบเลยนะทุกคนนะ ไม่กลัวป่ะ ผมยังโดนต้องสั่งสอนให้เข็ดทุกคน โอเคพี่ ตอนนี้มันออกไปข้างนอกทุกคนนะมันโดนไล่ออกไปแล้ว ไม่รู้จะกลับมาอีกหรือเปล่าแต่ผมจะขอนั่งดูมันก่อน ถือว่าสะใจมากทุกคนนะมันอยู่คนเดียวแล้วมันกำลังหลับอยู่แต่ผมจะเอามีดมาแทงมันทุกคนนะแทงแถวขาแถวแขนมันถ้ามันเผลออยู่แต่มันตื่นก่อนทุกคนนะ มันตื่นก่อนมันก็เลยเห็นผมนะ ไม่เป็นไรถือว่าเราได้ทำ ครับ ให้มันรู้ว่าเราไม่กลัวมันทุกคนนะ โอเค เราดูก่อนนะถ้ามันกลับมาก็กลับนะทุกคนนะ เดี๋ยวเผื่อมันกลับมาสองคนจะแย่ทุกคน